เปิ้ลมา ที่ปฏิบัติธรรมปฐมอโศก ปฐมอโศก ช่วงนี้เขาปิดโควิด คือถ้าจะเข้าไปปฏิบัติธรรมไปอยู่ที่ในปฐมอโศกอะนะ คือเขาต้องให้ถือศีลห้า ถือศีลห้า กินมังสวิรัติ ต้องไม่สูบบุหรี่กินเหล้า นี่ปฐมอโศก แต่มันจะหลังโควิดสงสัยเปิ้ลคงได้มาแล้วแหละ รอบบ้านพูดไม่หยุด พอถ้าเกิดพูดไม่หยุดแล้วนี่เปิ้ลก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกัน และอย่างเปิ้ลก็ทำมาหากินไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง มันตามเงี้ยตามทำ ไม่ตาม ติเพื่อก่อมันก็ยังดี นี่มันไม่ติเพื่อก่อ มันทำเพื่อทำ เนี่ยเปิ้ลมาปฐมอโศก มาก็ลุงเมื่อกี้คุยกับลุงเขา เขาบอกว่าเนี่ยมาอยู่นี่เลยก็ได้ เขาบอกว่าให้ก็ช่วยกวาดช่วยนู่นช่วยนี่ แต่ต้องถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ก็คือ แล้วก็กิ
คนที่อยู่ในได้
นมังสวิรัติ
แต่ในการ
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่
ทำงานในใจของแกเนี่ย
ต้องอย่างนั้นนะฮะ
แกก็อยู่กับความอะไรความนิ่งความเฉยตลอดไง ตัวภาษาที่จะได้รับถามว่ามีไหม
นี่ก็ดูแล้วมันเงียบดีนะเนี่ย
มันก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าแกทำใจยังไงนะ
มันดูแล้วก็เงียบสงบแต่โควิดปิดหมดเลย
แกจะทำใจได้เปล่าเพราะใครไปเตือนแกก็เอาถุงพลาสติกนะบอกพลาสติกไปเผา
เขตปลอดบุหรี่เลยนะเอาบุหรี่มาสูบไม่ได้เลย
กับหญ้ากับอะไรก็เป็นควันเป็นอะไร ก็มีคนมาบอกให้ไปเตือนแกหน่อย เนาะหลายคนก็บอกไปเตือนแกแล้วแกก็ไม่ฟัง อาตมาก็เลยบอกว่าพันเตขุนฟ้าบางทีอาจจะเชื่อพันเตขุนฟ้ามั้ง ก็ให้ไปเตือนถึงแกก็ฟังนะแต่ในขณะที่ไปเตือนเนี่ยถามว่า
พุทธสถาน เป็นพุทธสถานปฐมอโศก
แกได้ เห็นไหมว่า มีคนไปขัดขวางการกระทำของแกแต่แกก็ไม่แสดงอะไรออกมานะ
ใหญ่ร่มรื่นเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าแกอ่านจิตอ่านใจได้ไหมแล้วก็ทำใจได้ไหมแต่ก็
เห็นไหม
แกก็หยุดไปพออีกวันแกก็ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เราก็ไม่เข้าใจเนาะ ว่า แกได้ทำงานทางจิตวิญญาณแกไหม เนี่ยตรงนี้ถ้าแกมีวิชาแปดจริงๆนะ
เนี่ยที่นี่เขามีที่พักแต่เหมือนเยี่ยว
วิชาแปดที่จะก้าวไปสู่อรหันต์ได้เนี่ยต้องมีถ้าไม่มีแล้ว ถ้าเราไม่มีไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติแล้วมันไปไม่ได้ ในจนะ15ที่ข้อแรก
เนี่ยเขานอนกันอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ตัวที่จะทำให้เรา
โอ้นี่คือหมายถึงว่าต้อง
ต้องมีปัญญาแปดเป็นตัวช่วย
แบบปลงแบบขั้นสุดๆเลยฮะ
เราเกิดมาเนาะเพื่อตาย
แต่เปิ้ลเอาหนังสือมาอ่านก็ดีเหมือนกันนะ
เกิดมาแล้วต้องตาย แล้วเกิดมาทำไมก็เกิดมา
มาอยู่อย่างนี้แล้วเงียบดี
งานนั้นก็มีอยู่สองอย่างงานทางกาย
นี่ไง
เป็นประโยชน์ท่าน
วันนี้เขา
กับงานทางใจของเรา
มีสอนธรรมะ
ประโยชน์ตนก็คือการลดละกิเลส ใครทำได้มากแค่ไหน
ลดละกิเลส
ก็จะมีตัว
เริ่มแรกก็ต้องกดไตรลักษณ์ก่อน
การที่ได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกอย่างน้อยก็ต้องโสดาบันขึ้นไป
ไตรลักษณ์ 3
ที่ว่าโยมคิดตังที่เกิดมาอีกเนี่ยเนาะไม่รู้จะเกิดตรงไหนอย่างไร
ก่อนเราจะ ทำสมาธิได้เราต้องมีไตรลักษณ์ก่อน
แต่อาจจะไม่ไกลจากอโศกนักก็ได้เนาะ
อนิจจังทุกขัง
แต่ต้องกลับมาเกิดอีกมาได้รับคนอีก
อนัตตา
ถือว่าแน่นอนเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยอรหัตมรรคเนี่ยคงไม่กลับไปเกิดเป็น ไอ้วิบากกรรมเก่าคงไม่ถูกกระแทกไปเกิดเป็นอะไร คงได้กลับมาเกิดเป็นคนได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ มีอายุยืนยาวเพื่อรอนะรอโยม
เนี่ย
ในอนาคตอันไม่นานนี้แหละเนาะแต่จะรู้เมื่อไหร่ก็ค่อยดูไปเนาะ
มันทำกินไม่ได้อยู่ปกติอย่างมนุษย์ทั่วๆไปก็ไม่ได้ มันโทรเล่าเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้อะ มีที่พักเนี่ยมีที่พักเต็มเลย
ลำดับต่อไปนะคะจะนิมนต์พ่อครูนะคะ จะนิมนต์พ่อครูเทศนะคะ ขอฝ่ายสื่อนะคะ ช่วยส่งคลิปให้ครู กราบนมัสการ ขอบพระคุณค่ะ เราจะฟังเทศน์ของพ่อครูที่นี่เลยนะคะเนื่องจาก
ก็มีน้องๆเด็กๆ
อุปกรณ์และจอพร้อม
มาปฏิบัติธรรมเห็นไหม
จากนั้นนะคะ จากพ่อครู แสดงธรรมเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มสวดค่ะ
เนี่ยมีน้องๆเด็กๆมาปฏิบัติธรรม ตรงนี้เป็นที่พักอะครับ
เนี่ยแหละครับที่พักคนแก่ครับ
ใช่นะครับ
ที่พักคนแก่
อ๋อที่พักคนแก่ แล้วผมมาปฏิบัติธรรม มาที่จุดไหนอะครับ
ผู้ชายอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ผู้ชายจะอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
ที่นอนเนี่ยฮะ
เออ
แล้วปฏิบัติธรรมตรงไหนฮะ
ก็ทั่วไปทั้งวัดนะครับ
แล้วจะมีคนสอนเราปฏิบัติใช่ไหม
มีสมณะก็มีคนวัดก็มี
อ๋อ
ครับ
มาได้ทุกเมื่อเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่ช่วงนี้เดี๋ยว
โควิด
โควิดต้องคุยกับผู้ใหญ่ทางชุมชนนะครับว่าเขาระเบียบเขาเป็นยังไง
อ๋อครับครับ บ้านผมอยู่นครปฐมเนี่ยแหละฮะ
เออใครวะ
ครับสวัสดีครับ
คุย
อยากจะเข้ามาปฏิบัติธรรมครับ ทำให้ใจยังปิดอยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรอไว้เปิดเดี๋ยวผมมาที่บ้านผมอยู่นครปฐมเนี่ยแหละครับ แต่ผมขออนุญาตถ่ายเดี๋ยวนะฮะ ครับครับได้ฮะ
มางานหรือว่ามาเองคะเนี่ย
เออผมขับรถมาเองบ้านผมอยู่นครปฐมตรงนี้ไง
อ๋ออย่างนี้เขายังไม่เปิดชุมชนให้เข้าอะค่ะ
อยู่ อ๋อฮะฮะ
ต้องขออภัยนะคะ
ครับผมครับครับ เดี๋ยวไปแล้วครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอโทษค่ะ
ครับ ครับ อย่างนั้นโอ้แต่ดีนี่มีสุขาหญิงเขาแบ่งชายหญิงเนาะ ดีเลย อู้แต่นู่นโล่งไหมอยู่ใต้ต้นไม้นี่ชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวมันเอาคนมาพูด เดี๋ยวมันให้คนมาพูดอีกไอ้พวกเนี้ย สวยเหมือนแหล่งท่องเที่ยวเลย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งผู้ชายนี่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งผู้ชาย เดี๋ยวเปิ้ลจบการทำคลิปก่อนนะ แล้วเดี๋ยว จะไปถามผู้ใหญ่ดูว่ายังไงบ้าง